สรุปนะฮะ นาทีชั่วโมง Time Frame Day Sideway เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับรอข่าว ตอนนี้มา <laughs> รออิหร่านแล้วกัน <laughs> sideway รออิหร่านนะฮะ ดูแลข่าวคือรอใครรออิหร่านตอนนี้นะฮะ รายชั่วโมงครับอันนี้ก็คือ โมเมนตัมมันส่งนะครับจะเทรนมันส่งนะในรายชั่วโมงครับอันนี้ก็คือเล่น ย่อ buy ได้ใช่ไหม ย่อ buy ตามข่าวนะครับตามข่าว ส่วนตัวของรายนาทีอันนี้ย่อเลยครับอันนี้ราคาย่อเลย ก็คือสัญญาณลงนั่นเองนะอันนี้ย่อแบบสัญญาณลง เพราะนั่นคืออิทธิพลของรายนาทีมันก็แค่ย่อ นะครับส่วนรายชั่วโมงบอกว่า buy ได้อะ ก็ลองดูแล้วกันครับก็ตามแนวรับนะเดี๋ยวเขียนแนวรับให้ ตอนนี้710 760ไง ไม่ได้ค้างค่าไฟ <laughs> ไม่ผมไม่ได้ค้าง <laughs> ไม่ได้ค้างเด้อนะฮะเขามาซ่อมไฟเฉยๆนะฮะไม่เกี่ยวกับค้าง แนวต้านนะฮะ <laughs> ใครจะไปค้างค่าไฟนะฮะ ถ้าเป็นตอนสมัยมหาลัยนี่เคยค้างจนโดนตัดไฟครับจะยังไม่ถึงขั้นยกหม้อเคยโดนยกหม้อ แต่ผมไม่อยู่นะครับตอนนั้นอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านเช่ากับเพื่อนเนี่ยที่ขอนแก่นนะฮะ เราไม่รู้มันทำอะไรกันนะฮะก็คือแบบว่าไม่ยอมไปจ่ายค่าไฟครับ จนโดนเขายกหม้อออกไปอ่ะ นะจนโดนเขายกหม้อไปก็ต้องไปทำเรื่องเสียตรงเสียตังค์อ่ะมาติดตั้งหม้อไฟใหม่อ่ะแบบโอ้ย คือจังหวะตอนนั้นนะผม summer แล้วผมไม่ได้อยู่มหาลัย summer ผมไม่เคยลงเรียน summer ครับ summer ผมกลับบ้านอย่างเดียว summer มานั่งเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า ใช่ไหมพอรู้ข่าวทีเอ้า หม้อไฟครับเปิดเทอมมาบ้านเอ้าไฟบ้านมืด โดนยกหม้อไปเพราะไม่ยอมจ่ายค่าไฟผมก็เลยแบบว่ามันเป็นเหมือนฝังใจครับว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านกับ ใครเท่าไหร่ไม่อยากจะเช่าห้องคอนโดอพาร์ตเมนต์ กับ ใคร ที่เป็นคนคือต่อให้เป็นเพื่อนก็คือคนแปลกหน้าฮะ คำนิยามของคำว่าเพื่อนผมก็คนแปลกหน้าเหมือนกันนะเพราะยังไงเขาก็เป็น ไอ้นั่นแหละก็คือเรารู้จักกันครับแต่เราไม่ได้รู้สันดานเขาใช่ไหม แล้วก็ไอเหตุการณ์เนี่ยฮะพอมาอยู่ปั๊บมันก็ทำให้เสียเพื่อน นะครับ มันก็ทำให้เสียเพื่อนเลยพอมาอยู่บ้านเดียวกันก็ทำให้เสียเพื่อนไม่อยากคบ เพราะเห็นสันดานกันแล้วคือมันน่าเกลียดเกินไปอ่ะเงี้ยนะฮะ ก็เลยแบบว่าอยู่คนเดียวดีกว่าครับ อย่างตอนมาทำงานเนี่ยก็โคจรมาเจอกันนะเพื่อนที่เคยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะแต่ผมไม่แชร์ห้องกับมันครับ ยอมจ่ายเต็มฮะไม่แชร์ไม่หาร อยู่กันคนละห้องอ่ะดีแล้วนะคนละชั้นไปเลยฮะ ดีกว่า เพราะว่าโอ้โหเรา คือ มันทำให้ผมอ่ะเป็นกังวลนะว่าเราไม่สามารถฝากอะไรกับใครได้ฮะ คือจัดการด้วยตัวคนเดียวดีกว่าใช่ไหม เพราะเรารู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเราไปฝากความรับผิดชอบไว้กับคนอื่นนะซึ่งถ้า คนคนนั้นเขามีความรับผิดชอบในเลเวลเดียวกับเรามันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ควรไปคาดหวังฮะว่าเขาจะมีความรับผิดชอบแบบเดียวกับเราใช่ไหม อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่มันสอนใจผมเหมือนกันครับว่า <laughs> อย่าไปฝากความหวังความรับผิดชอบไว้กับใครเด็ดขาดนะฮะ ทำอะไรทำด้วยตัวเองนั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว เราลืมเราก็ลืมเราเองใช่ไหม ดีกว่าแบบว่า แต่โกรธจริงนะโกรธจริงแม่งอะไรวะปล่อยให้โดนยกหม้อ ทุเรศนะฮะ แนวต้าน3375นะครับ3403ตีว่า05ได้ไหมไม่ถึง แนวรับนะครับ3360ก่อนเนาะใกล้สุดนะครับแล้วก็3325โอเค75จากปัจจุบันครับก็เป็น750 51,750นะครับ403ก็เป็น 52,000 อันนี้คือฝั่ง รับเข้านะครับ ส่วนฝั่งขายออกนะครับ60จะอยู่เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้760ถ้า60ก็ อีก10เป็น650โอเค 51,650นะครับ25ลงเท่าไหร่ครับ35ใช่ไหม 51,300 Risk Reward ข้างบนมีตอนนี้บวก33ข้างล่างลงจากตรงนี้มีเท่าไหร่ครับ45สรุปเลยเนี่ยนะครับก็คืออ่ะรอมันย่อก่อนครับ จะซื้อใช่ไหมรอมันย่อกันเนี่ยย่อตามแนวรับเนี่ยฮะ60เนี่ย ไม่หลุดค่อยซื้อ นะครับราคาประมาณ 51,600 600 650นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม